สวัสดีครับ สวัสดีเอ่อ เอฟ ซี นะครับทุกท่านในรายการตามอาจารย์เจ จัดฮวงจุ้ยไหว้พระพารวยนะครับ วันนี้วันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการจัดฮวงจุ้ย หลักร้อยให้ได้หลักล้าน เป็นเรื่องของ การจัดหิ้งพระที่ถูกนะครับ การจัดฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยนะ นอกเหนือจาก จัดถูก เสริมถูกเสริมฮวงจุ้ยนี่หมายถึง ติดกระดิ่งติดตั้งม้าโน่นนี่นั่นถูกแล้วเนี่ย ยังต้องมี การกักพลังชีหรือการเดินพลังชีให้ไปในตำแหน่งที่เราต้องการ สิ่งเหล่านี้สำคัญนะครับสิ่งเหล่านี้สำคัญนะครับ บ้านอาจารย์เนี่ยตำตำตำแหน่งบ้านอาจารย์เนี่ยตำแหน่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราหันหน้าออกถนนเนี่ย บ้านอาจารย์เนี่ยตำแหน่งหิ้งพระเนี่ยคือตำแหน่งโชคลาภทรัพย์สินตำแหน่งประธานนะครับตำแหน่งโชคลาภทรัพย์สินนะครับผม จะอยู่ด้านขวามือถ้าเวลาเราออกหันหน้าออกถนนนะครับด้านขวามือข้างหลังสุดนะครับตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้อาจารย์ได้มี การวาง หีบทรัพย์นะครับหีบทรัพย์ที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปชมนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปชม จำไว้นะครับจำไว้ จัดฮวงจุ้ยไม่จำเป็นจะต้อง เสียเงินเป็นล้านๆจัดเองได้ ติดตามนะครับติดตามติดตามอตอนต่อไปคลิปต่อไปค่อยๆจัดค่อยๆจัดนะครับ จัดจัดถูกไม่ถูกยังไงใน inbox มาถามได้สิ่งนี้สำคัญนะครับสิ่งนี้สำคัญ ถ้า ถ้าเราจัดฮวงจุ้ยถูกเนี่ย ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง ชีวิตของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราจัดแล้วชีวิตเหมือนเดิมแสดงว่าเราผิดหรือเราขาดตกบกพร่องเนี่ยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ดังนั้นฮวงจุ้ยไม่ใช่แค่ จัดครั้งเดียวแล้วจบ คุณอาจจะมีเขาเรียกว่าผีบังตากรรมบังตา นึกไม่ออกมองไม่เห็นภาพ ฟ้าไม่เปิดในสิ่งที่เราขาดเราลืมไป ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดู จัดฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจัดกัน คนเรียนฮวงจุ้ยเนี่ยซินแสเนี่ย เขาเรียนกันเป็นสิบสิบปีนะครับสิบสิบปี ประสบการณ์เนี่ย จะสอนให้เราเนี่ยจัดเป็นจัดเป็นโอ๊ยเจอ case study อย่างนี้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  เรียนในห้องเรียนน่ะมันเรียนไม่ได้หรอกนะครับเนี่ย เดี๋ยวเสาร์เว้นเสาร์เนี่ยอาจารย์จะไปจัดฮวงจุ้ย เดี๋ยวรอชมนะครับรอชมนะครับ case study หน้างานเลยอาจารย์พาจัดฮวงจุ้ยไม่มี make นะครับไม่มี make รายการอาจารย์นิเลียวนะครับต้องการให้ทุกคนเนี่ย เห็นภาพเอ้ยจัดอย่างนี้จัดอย่างนี้จัดอย่างนี้ถูก อ่ะโอเควันนี้มาพูดเรื่อง โต๊ะหมู่บูชาก่อนนะครับ โต๊ะหมู่บูชาเนี่ยคุณจะมีหนึ่งโต๊ะ หรือสามโต๊ะ ก็ได้ แต่ข้อห้ามจริงเนี่ยเขาห้ามเขาห้ามมีสองโต๊ะนะครับถ้าสองโต๊ะเนี่ยก็คือโต๊ะร่างทรงจำไว้นะครับถ้าสองโต๊ะคือโต๊ะร่างทรงส่วนอีกโต๊ะหนึ่งคือตัวคุณเองนั่นแหละ ธาตุขันธ์ของคุณน่ะ จะเป็นโต๊ะที่สามก็คือรอเทวดาลงทรง อันนี้คือข้อห้ามนะครับห้ามมีสองโต๊ะหนึ่งได้สามได้ต้องเป็นเลขคี่จำไว้นะจำไว้ให้ดีนะครับอันนี้เป็นเคล็ดนะครับ โต๊ะหมู่บูชาหรือจะเป็นหิ้งลอยก็ได้ แต่การตรงไหนหนึ่งโต๊ะหรือสามโต๊ะดีครับอาจารย์ หนึ่งโต๊ะ สำหรับ ประชาชนทั่วไปนะครับค้าขายธรรมดา อาจารย์คะหนูอยากรวย อยากรวยต้องสามโต๊ะ อยากรวยต้องสามโต๊ะ คนเรานะครับคำว่ารวยเนี่ยมีรวยมีมีสองประเภทนะครับก็คือรวยมากกับรวยน้อยนะครับรวยน้อยหนึ่งโต๊ะรวยมากสามโต๊ะ นะครับ ทำไมต้องสามโต๊ะ อ่ะมาชมกัน เห็นไหมฮะ เห็นนะครับเห็นนะอ่ะ โต๊ะที่หนึ่ง ขอโทษครับ โต๊ะที่หนึ่งนะครับ เป็นโต๊ะครูนะครับเป็นโต๊ะครูเป็นโต๊ะ หมู่ของครูบาอาจารย์บรมครูทุกพระองค์นะครับโต๊ะกลางโต๊ะกลางคือโต๊ะพระพุทธนะครับโต๊ะพระพุทธเป็นโต๊ะของอ่าพระพุทธพระสารีริกธาตุ โต๊ะด้านขวานะครับคือโต๊ะเทพนะครับเป็นเทพสิ่งครูบาอาจารย์ที่เรานับถือนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่ะมาดู deep detail นะครับ deep detail เห็นนะครับเห็นนะครับ เห็นนะครับ อาจารย์เคารพพระพิฆเนศมากนะครับ อาจารย์เคารพพระพิฆเนศมากนะครับเพราะท่านคือบรมครูแห่งศิลปะตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์อาจารย์เข้าฝันอาจารย์มีเทวดาเข้าฝันนะครับบอกให้อาจารย์ มาสร้างวัด วัดอาจารย์เสร็จแล้วนะครับวัดอาจารย์เสร็จแล้ว ที่เหลือเนี่ยคือการปรับปรุงทำอะไรไปเรื่อยๆทำเสริมทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับ องค์นี้แหละเข้าฝันอาจารย์ให้สร้างวัดนะครับ อาจารย์ถือว่าเป็นครูคนสำคัญของอาจารย์อีกองค์หนึ่งนะครับ โต๊ะครูเนี่ยโต๊ะครูเนี่ยเราเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ที่เรานับถือนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่สำคัญนี่นะครับ หลังองค์พระพิฆเนศสิทธิวินายักษ์นะครับ สิ่งองค์อันนี้ก็คือหีบทรัพย์นะครับเดี๋ยววันหลังอาจารย์จะมาเปิดล้วงให้ดูว่า ในหีบทรัพย์เนี่ยมีของมงคลอะไรบ้างนะครับ ในหีบทรัพย์มีของมงคลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปคลิปถัดไปนะครับนะครับ สังเกตนะครับสังเกตเพื่อนๆเห็นนะ องค์พระพิฆเนศสิทธิวินายักษ์เนี่ยทำไมต้องมีเครื่องทรง ทำไมต้องมีเครื่องทรง อ่ะอาจารย์ย้อนถอนไว้ดู ทุกคนเห็นไหมครับแสงธรรมชาติแสงธรรมชาติสาดที่องค์พระ มุมนี้นี่เห็นไหมครับจะมีสีทองอ่าผ่านธูปเทียนแพนะครับลูกศิษย์เขามาขอขมานะครับสาดแสงออกไป สาดแสงออกไปนะครับสาดแสงออกไป นี่คือพลังธรรมชาติ นี่คือพลังธรรมชาตินะครับจดจำไว้นะครับหิ้งพระที่ดีสังเกตนะครับควรจะเป็นสีทอง ควรจะเป็นสีทองแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยควรจะเป็นสีทอง มันคือการสวมมงกุฎ เป็นมงคลชีวิตจำไว้นะครับจำไว้ ควรจะเป็นสีทองนะครับผม แสงที่สาดส่องออกมาจาก พระอาทิตย์เนี่ย มาต้องที่องค์พระนะครับ มาต้องที่องค์พระนะครับสาดออกมาเนี่ย นี่นี่นี่คือพลังธรรมชาตินะครับนี่คือพลังธรรมชาติจดจำกันไว้นะครับจดจำกันไว้ เดี๋ยว deep detail เดี๋ยวอาจารย์มาสอนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยว deep detail อาจารย์มาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า จุดที่สอง อันนี้หิ้งครูนะครับอันนี้หิ้งพระพุทธอันนี้หิ้งเทพนะครับจุดที่สองก็คือหิ้งพระพุทธหิ้งพระพุทธเนี่ยประกอบด้วยพระประธานแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุนะครับพระประธานและพระบรมสารีริกธาตุนะครับ บ้านอาจารย์อาจารย์เป็นคนค้าขายนะครับอาจารย์ทำธุรกิจยาหม่องแล้วก็พระเครื่องนะครับ อาจารย์ทำค้าขายนะครับดังนั้น พระประธานบ้านอาจารย์เนี่ย จะต้องเป็นพระที่อุดมสมบูรณ์พระที่อวบอิ่ม ก็คือ หลวงพ่อโตวัด พนัญเชิงหรือหลวงพ่อสัมปะกงนะครับสัมปะกงนะครับ อันนี้อาจารย์ไปไหว้ทุกปีนะครับทุกต้นปีต้องไปไหว้ปีไหนไปไหว้ช้าปีนั้นเนี่ยเงียบนะครับ โต๊ะ โต๊ะเทพนะครับโต๊ะเทพเนี่ยพระประธานของอาจารย์ก็คือ พระยิ้มพระสังกัจจายนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับแต่อาจารย์เรียกพระยิ้มนะครับปู่พระยิ้มนะครับองค์นี้องค์นี้ที่วัดเป็นพระประธานที่วัดนะครับอาจารย์ ออกแบบเองนะครับ นั่งกรรมฐานออกแบบเองนะครับ ถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมชมวัดพระยิ้มนะครับนะเห็นไหม นี่ลายเซ็นอาจารย์นะ นี่ลายเซ็นอาจารย์ นะครับ อาจารย์เป็นคนสร้างเองนะครับ อ๋อไม่ใช่อาจารย์เป็นคนออกแบบเองแล้วก็สร้างกับลูกศิษย์ของอาจารย์ที่วัดนะครับ ส่วนประกอบของส่วนประกอบของอ่าหิ้ง หิ้งอ่าพระพุทธคืออะไรนะฮะพระสารีริกธาตุนะครับเรียงราย พระสารีริกธาตุนะครับ พอพอเยอะจัดอาจารย์ก็จะแบ่งปันลูกศิษย์นะครับพอเยอะจัดอาจารย์ก็จะแบ่งปันลูกศิษย์พอท่านงอกออกมาอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะแบ่งปันลูกศิษย์ลูกศิษย์คนไหนอ่าลูกศิษย์คนไหนขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะแบ่งปันอันนี้พระศิวลีนะครับ อันนี้พระพุทธนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าด้านหน้าของอาจารย์เนี่ยจะมี เขาเรียกว่ารับแลนะครับรับแลก็คือเวลาที่คนเราสวดมนต์อย่างเวลาอาจารย์สวดมนต์อาจารย์สวดมนต์ตรงนี้นะครับกราบตรงนี้นะครับกราบตรงนี้นะครับกราบตรงนี้แต่เวลามองไปเนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะไม่สบตาพระเพราะว่า เราจะเผลอ มโนกรรมนะครับ มโนกรรมเผลอจ้องตาพระมองตาพระแล้วก็อวดอุตริธรรมหรือ คิดอกุศลกรรมในจิตนะครับจะต้องมีรับแลเนี่ยบังไว้นะครับอาจารย์ก็จะมีรับแลบังไว้แล้วก็กราบพระเวลาสวดมนต์เนี่ยอาจารย์สวดชินบัญชร มองไปที่ มองมองไปที่องค์พระแต่จะไม่สามารถเห็นองค์พระเพราะว่ารับแลจะบังไว้นะครับ อันนี้คือหลักนะครับอันนี้คือหลักเอาคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวมาดี detail นะครับ หิ้งที่สามนะครับหิ้งที่สามนะครับ คือหิ้ง เทพนะครับหิ้งเทพ หิ้งเทพประกอบด้วยอะไรบ้างหิ้งเทพคือ หลักๆเนี่ยคือเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชานะครับเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาแต่ข้างหน้านี่เห็นไหมครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่คือเคล็ด เคล็ด เคล็ดนะครับ การตั้งหิ้งเทพที่ดีเนี่ย จะต้องมีพระที่มีชื่อมงคล องค์ซ้ายหลวงพ่อเงินนะครับตรงกลางหลวงพ่อสด ด้านขวาหลวงพ่อโตและรูปภาพนั่นคือหลวงพ่อเหลือ เงินสดโตและเหลือ สุดยอดไหมครับ ขวามือสุดเนี่ยขวามือสุดเนี่ยตรงนี้คือ หลวงพ่อคลิกซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวง หลวงพ่อเหลือนะครับหลวงพ่อคลิกหรือหลวงพ่อพลิกชีวิตนะครับเงินสดโตเหลือพลิกชีวิต สิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เป็นเคล็ดนะครับสิ่งเป็นสิ่งเหล่านี้เป็นเคล็ดในการตั้งหิ้งพระนะครับในการตั้งหิ้งพระนะครับ ต้องจดจำนะครับต้องจดจำนะครับ ตรงนี้เป็นกระถางธูปสำริดนะครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับอันนี้สั่งหล่อนะครับสั่งหล่อ กระถางธูปสำริดเนี่ย ดูนะครับด้านหน้า ด้านหน้าของกระถางธูปเนี่ยอย่างในรอบปีนี้อย่างในรอบ อย่างในรอบปีนี้ ทุกสิบสองปีเนี่ย พลังชีจะเปลี่ยนทิศอย่างรอบสิบสองปีนี้ก็คือพลังชีเนี่ยจะเข้ามาตะวันตกเฉียงใต้กับตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าสังเกตนะถ้าสังเกตหน่อยเห็นไหมครับเขาจะเอียงเล็กน้อยเนี่ยหน้าบ้านอาจารย์หันทิศใต้เขาจะเอียงเขาจะเอียงมาทางนี้คือตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ต้องหันกระถางธูปเนี่ยไปยังตะวันออกเฉียงใต้ นะครับเงินทองจะได้ไหลเข้ามาไม่ติดขัดนะครับสิ่งเหล่านี้สำคัญ เอียงเล็กน้อยนะครับเอียงเล็กน้อยนะครับเห็นนะแทนที่มันจะตรงๆอย่างนี้ เอาเอาเอาตรงนี้เป็นเป็นเกณฑ์นะเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ บ้านอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไม่ขยับเลยนะครับอาจารย์จะไม่ขยับเลยนะครับแม้กระทั่ง หิ้งพระ หิ้งพระทุกอันเนี่ยทุกทุกอันเนี่ย เวลาสงกรานต์เนี่ยอาจารย์จะส่งน้ำพระเนี่ย อาจารย์ส่งน้ำพระเนี่ยอาจารย์จะไม่ขยับหิ้งพระเลยนะครับ อาจารย์จะทำความสะอาดดูดฝุ่น แล้วก็ใช้ทิชชู่เปียกเนี่ยเช็ดที่ฐานพระ แล้วก็ที่องค์พระเนี่ยเบาๆนะครับหรือผ้าขาวชุบน้ำมนต์เนี่ยเช็ดที่องค์พระเบาๆนะครับอาจารย์จะไม่ยกพระเลยเพราะถ้าเรากำลังดวงดีอยู่ และเราไปขยับองค์พระ ชีวิตเราจะผิดเพี้ยน จำไว้นะครับ ถ้าชีวิตเรากำลังเจริญอยู่อย่าไปขยับองค์พระ แต่ถ้าซวยล่ะอาจารย์ ขยับเลยจ้าขยับเลยนะครับแต่เขาขยับนิดนึงเขาก็อยากเขาขยับเอาเคล็ดเพื่อให้ชีวิตเนี่ย ได้ขยับเขยื้อน นะครับไม่ใช่ว่าชีวิตเนี่ยจมปัก นี่นี่นี่คือสิ่งสำคัญนะครับอันนี้คือเคล็ดนะครับความรู้ล้วนๆนะครับความรู้ล้วนๆนะครับ อ่ะมาที่กระถางธูปต่อนะครับมาที่กระถางธูปต่อนะครับ กระถางธูปเนี่ยข้างในเนี่ยจะต้องเป็นอ่า พลอยอัญมณี เก้าส่วนนะครับเก้าส่วนนะครับข้างล่างข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ยจะต้องเป็นอัญมณีสีเขียวนะครับอย่างแบบอ่าพวกเศษหยกเศษพลอยเศษอ่ามรกตหรืออะไรอย่างเงี้ยข้างล่างนะครับ โปรยพอบางๆก่อนหลังจากนั้นก็เป็นอัญมณีเนี่ยพลอยเนี่ยอีกแปดส่วนเนี่ยอยู่ข้างบน วางพูนขึ้นมาครับขอบของ ขอบของอ่าพลอยเนี่ยต้องห่างหนึ่งเซนนะครับให้ห่างหนึ่งเซนแล้วก็พูนขึ้นมาเป็นภูเขานะครับ เนี่ยปักธูปเนี่ยปีหนึ่งหนึ่งครั้ง บ้านอาจารย์เนี่ยเลี้ยงพระ นิมนิมนต์พระมาฉันเพลเนี่ยห้ารูปทุกปีเนี่ยทุกครั้งเนี่ยก่อนจะเลี้ยงเพลเนี่ยต้องจุดธูป บอกกล่าวเชิญเทวดาก่อน นี่คือหลักสำคัญนะครับนี่คือหลักสำคัญในการตั้งหิ้งพระนะครับทุกคนจดจำมาไว้นะครับทุกคนจดจำมาไว้สิ่งนี้สำคัญมากสิ่งนี้สำคัญมาก อ่ะเห็นไหม สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่คือตรงเนี้ย การไหว้พระ การไหว้พระนะครับอาทิตย์ละครั้ง บางคนไหว้วันพระนะครับบางคนไหว้วันพระเห็นไหมฮะ โต๊ะหนึ่งชุดหนึ่งเห็นไหมฮะโต๊ะหนึ่งชุดหนึ่ง แต่ของอาจารย์ไหว้ทุกวันจันทร์ ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะอาจารย์เป็นคนค้าขาย คนค้าขายคือคนทำงานวันจันทร์คือวันวันเริ่มต้นของการทำงาน นะครับวันจันทร์คือวันเริ่มต้นของการทำงาน ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ย ต้องการให้ ชีวิตเนี่ย เริ่มต้นดีๆในอาทิตย์นั้นน่ะอาจารย์น่ะจะไหว้พระทุกวันจันทร์ นะครับ สิ่งเหล่านี้สำคัญนะครับเพื่อนๆจดจำไว้ดีนะครับจดจำไว้ให้ดีนะครับ นี่นะ มาถึงพูดถึงเรื่องพลังชี พูดถึงเรื่องพลังชีนะครับพูดถึงเรื่องพลังชี เวลาเวลาพลังชีหรือลมปราณชีวิตเข้ามาที่ตัวบ้านเนี่ยปึ๊บ เมื่อวานอาจารย์พูดไปแล้วเขาจะหมุนเขาจะหมุนเป็นวงกลมก่อน ก่อนที่จะ ขึ้นไปที่ส่วนตำแหน่งอื่นนะครับ พอมันมาถึงตรงนี้ปั๊บมันจะดักไว้ที่ตรงนี้นะครับมันจะดักไว้ที่ตรงนี้นะครับใครมีหีบใครมีหักใครมีหีบใครมีไหก็ได้นะครับต้องมีดักไว้ต้องมีดักไว้นะครับต้องมีดักไว้ บางคนเห็นโอ๊ยบ้านอาจารย์ตรงนี้เป็นเป็นหน้าต่างไม่ครับอาจารย์ปลูกต้นไม้ ข้างนอกบังไว้แล้วก็อาจารย์เนี่ยมีมี รถเนี่ยกันไว้ เพื่ออาจารย์จะได้เก็บเงินได้ รถเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ตั้งโชว์เอาสวยงามนะครับรถเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ตั้งโชว์สวยงามนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับอาจารย์จะพูดถึง การจัดบ้านด้วย ราชรถหรือด้วยรถนะครับอันนี้คือความรู้นะครับอันนี้คือความรู้นะครับ นะสิ่งเหล่านี้ต้องจดจำนะครับ ถ้าอยากรวย จัดฮวงจุ้ย หลักร้อยต้องให้ได้หลักล้าน จัดแล้วชีวิตต้องเปลี่ยน นะครับจัดแล้วชีวิตต้องเปลี่ยนอย่าไปเชื่อใครนะครับอย่าไปเชื่อใครพระพุทธพระพุทธเจ้าสอนสิ่งที่ไม่ควรเชื่อสิบเอ็ดประการสิ่งเหล่านี้เตือนใจตัวเอง คิดและพินิจดูว่า เราสมควรที่จะ เปลี่ยนโต๊ะหมู่บูชาไหม คิดและพิจารณาดูว่าเราสมควรที่จะเสริมอะไรบ้าง ชีวิตคุณเองตัวคุณเอง คุณต้องสอนตัวคุณเอง วันนี้รวยๆเฮงๆนะครับขอบคุณครับ